ข้อที่หก ต้อมมีสแตมป์หนึ่งร้อยสิบสองดวง ได้รับจากเพื่อนอีกสามสิบเจ็ดดวง ต้อมให้สแตมป์น้องชายยี่สิบห้าดวง จากข้อมูลต้อมเหลือสแตมป์กี่ดวง วิธีคิดนะครับ ต้อมมีสแตมป์หนึ่งร้อยสิบสองดวง เพื่อนให้อีกสามสิบเจ็ดดวง ก็ได้รับจากเพื่อนอีกสามสิบเจ็ดดวงก็เอาสามสิบเจ็ดมาบวกเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต้อมให้น้องชาย ต้อมให้สแตมป์น้องชายยี่สิบห้าดวงก็เอายี่สิบห้ามาลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลบยี่สิบห้าก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตอบข้อสาม นะครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด มีภาพวงกลมขนาดเท่ากัน นะเท่ากัน ในแต่ละรูปแบ่งเป็นแปดส่วนเท่ากัน และให้นักเรียนสี่คนหยิบรูปแสดงเศษส่วนตามส่วนที่แรงเงาดังนี้ ต้น สี่ส่วนเศษสี่ส่วนแปด เจเจเศษสามส่วนแปด บอลเศษหนึ่งส่วนแปดกล้องเศษห้าส่วนแปด จากข้อมูลเศษส่วนที่แรงเงาของต้นกับ เจ เจ ต้นกับ เจ เจ รวมกันต่างกับของบอลกับกล้องรวมกันเท่าไหร่บอลกับกล้อง เอาวิธีการบวกเศษส่วนนะครับเห็นไหมต้นกับ เจ เจ ต้นเศษสี่ส่วนแปด เจ เจ เศษสามส่วนแปด เอาเศษบวกกันเลยนะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ดส่วนนี้ดึงมาเลยนะครับส่วนนี้เท่ากันดึงมาก็จะเป็นเจ็ดส่วนแปด จะเอาแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะไม่ใช่นะครับ เอาส่วนที่เหมือนกันมาเลยนะครับดึงมาหนึ่งตัว นะ ก็เป็นเจ็ดส่วนแปด ต้นบวก เจ เจ เท่าเจ็ดส่วนแปดตัว บอลกับกล้องบอลเศษหนึ่งส่วนแปดกล้องเศษห้าส่วนแปด เศษบวกกันเลยครับหนึ่งบวกห้าเป็นหกส่วนก็ดึงมาเลยครับ ตัวหนึ่งก็คือแปด นะ ก็จะเป็น หกส่วนแปดบอลกับบอลบวกกล้องนะครับ แตกต่างกัน นะครับ ต่างกับต่างกันต่างกันก็คือต่างกับนะถ้ามีข้อต่างกันก็คือนำมาลบกัน นะ เศษส่วนที่แรงเงาของต้นกับ เจ เจ คือตัวนี้เจ็ดส่วนแปด รวมกันต่างกับบอล กับกล้องบอลกับกล้องคือหกส่วนแปดอยู่เท่าไหร่ นะคือนำมาลบกัน เศษเจ็ดส่วนแปดลบหกเศษหกส่วนแปดก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดเศษลบกันแล้วเจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ส่วนก็ดึงมาเลยครับแปด ก็จะตอบข้อสี่